พี่น้องค่ะ คลิปนี้เกี่ยวกับญานุอีกคือเก่าแหละ เพราะว่าแต่เกี่ยวกับเพลงอีหลาน้อย พอได้ยิน ชื่อเพลงได้ยินว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ ได้ส่งมอบเพลงให้ ทางผู้ เพลงของอีหลาน้อยอาอาย ใจเสาะบนเกาะนาคีให้กับทั้งผู้บริหารทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วบ่ว่าสิเป็นญานุ กับพ่อจ๋าก็ได้รับเพลงแล้วเรียบร้อยแล้วไทเฮาก็ดีใจ แล้วก็ซื้อเพลงมาตรงกับ ซื้อเพลงที่เข้ามามันตรงกับมือเดียวกับที่ ทางเสียงวิหกเพิ่นโชว์ฉากของเสียงวิหกแล้วก็เขียนแคปชั่นอธิบายความรายละเอียดของของฉากเนาะว่าเล่าถึงอารยธรรม อารยธรรมของบ้านเชียง ห้าพัน ปี แล้วก็เล่าถึงความชอบ จะมีสีของดอกจานสีประจำจังหวัดอุดรธานีคือสีส้ม แล้วก็สิมี เล่าเรื่องถึงพ่อจ๋าเป็นคนที่ศรัทธาใน พ่อปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมา ก็สิเล่าเรื่องสิมีเรื่องเล่าของของ นาคีของนาคของพญานาคอหย่างประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเว้าเรื่องฉาก แล้วเพลงก็มา เว้าแล้วขนลุก เพลงก็มาเกี่ยวพันกับฉากพอดีไม่รู้ว่า อ่าเป็นเป็น เป็นเพิ่นเพิ่นเกี่ยวของเรื่องเล่ากันมาไหมหรือว่าเป็นความบังเอิญอันนี้ เฮาต้องรอว่า หลังจากนั้นแล้วผู้ใดเพิ่นสิออกมาบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญที่อาจารย์บิ๊ก กับ กำนันแพ้นะสิเป็นกำนันแพ้เป็นผู้เขียนฉากนะคะเป็นผู้เฮ็ดฉากเป็นผู้ วาดรูปออกแบบรูปฉากเนาะ ไม่บ่รู้ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ติดต่อกันบ่หรือว่าบังเอิญสองอย่างนี้เอามาเล่าพร้อมกัน บ่ว่าสิเป็นผู้แต่งเพลงกับผู้เฮ็ดฉาก แล้วก็ ถ้าเฮาก็เว้ากันว่าถ้า ถ้าอาจารย์บิ๊กได้แต่งเพลงให้อีหลาน้อยอีหลาน้อยก็ได้เกินแล้วอุ้ยม่วน น่าสิปังแน่นอนเลย มี เอฟ ซี หลายคนเขียนมาว่าอยากให้พร้อมกับคุณยายเองแต่เฮาก็อยากว่าอยาก อยากให้อีหลาใส่แต่งตัวเป็นเป็นนาคีเป็นธิดานาคีนะเพราะว่าไทเฮาก็ฉายาให้อีหลาน้อยว่าธิดานาคีอยู่แล้วเนาะ พอได้เห็นคลิปญานุ กับอีหลาน้อยบนเวทีที่ไปแสดงอยู่ปราจีนบุรีกบินบุรีคือเมื่อคืนนี่แหละ ก็เห็นญานุออกมาว่า ขณะที่เอาให้น้องให้น้องเกริ่นเดี๋ยวคุณยาสิมีเสียงของญานุเห็นนะว่า ที่เฮาเว้ากันก่อนที่สิได้ยินเสียงย่านุอีกเด้ที่เฮาคุยกันในไลฟ์สดเนาะว่าอยากให้มีชุดอ่าแล้วก็ให้มีพญานาคจักหน่อยก็อยู่อ่าเป็นมงกุฎให้อีหล่าประมาณนี้นะแทนมงกุฎหมอลำอิหยังประมาณนี้นะถ้าเฮาก็คุยกันว่าภาพอีหล่าที่พอได้ยินรู้ว่าอีหล่าสิร้องเพลงนาคีก็เหมือนอ่าไม่รู้เรามโนพร้อมกันหรือว่าอ่ามโนกลุ่มเขาเจ้าเอิ้นว่าหยังเนาะนั่นแหละมโนกลุ่มแหละหรือว่าเรามองเห็นเหมือนกันอ่าภาพอีหล่าน้อยเหมือนเหมือนนาคีเหมือนธิดานาคีเฮาเห็นแบบนั้นเลยชุดที่น้องใส่ขึ้นมาพอน้องอ่าพอน้องขึ้นลิฟต์ขึ้นมาอ่าพอร้องเพลงขึ้นมาเหมือนนาคีเหมือนธิดานาคีน้อยที่เฮาเว้ากันว่าจั่งซี้เนาะเนาะบัดนี้พอเว้าบ่ทันพอพูดวันเดียวแหละหลังจากลงไลฟ์แล้วตอนกลางคืนมาย่านุก็มาเว้าเลยเพราะว่าเอ่อถ้าอีหล่าใส่ชุดนาคีแต่งขึ้นคือสิเข้าท่าแท้เอ้าทำไมเหมือนที่เราคิดไว้เลยแสดงว่าความคิดของอ่าพ่อพ่อแม่แม่หลายๆคนไปตรงเข้าเข้าเข้าคอนเซปต์เดียวกันกับย่านุมันเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าแต่ผู้ใดก็คิดสามารถคิดได้นะเพราะว่าเห็นน้องเห็นน้องใส่ชุดขึ้นมาแล้วถ้าใส่ชุดนาคีแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็ร้องเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีมันคือสิเข้าท่าแท้แม่นหยังมันสิกลมกลืนมันคือสิลงโตกันพอดีคักแท้ที่เฮาคิดแบบนี้เฮาไปฟังว่าเพลงที่น้องเกิดมามื้อคืนนี้ท่ายากับพ่อจ๋าบ่คุบไมค์ไว้ <laughs> สิหลุดออกมาเบิดเพลงเลยอีหล่าอีหล่าคล่องปากเลยแหมจำเนื้อเพลงได้เกือบหมดแปลกไหมพี่น้องนี่ความมหัศจรรย์ของธิดานาคีขอเอ่ยจังซี่ได้บ่น้องจำเพลงได้ไวไวผู้ใดก็งืดแฮงว่าทำไมเพลงเข้าปากน้องเร็วจังเลยเพลงใดก็ช่างถ้านางได้เห็นเข้าปากอย่างไวเลยเราไปดูกันค่ะว่าความอ่าย่าเราเว้าว่าจังไดแล้วก็ไปว่าฟังฟังเสียงอีหล่าน้อยที่ใส่เพลงที่ย่ากับพ่อจ๋าสามารถคุบไมค์ท่านบ่สั่นปล่อยเบิดเพลงคลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะสวัสดีค่ะ
ใส่ชุดนาคีว่าคือเป็นตะเบิงเนาะ
<laughs> ฮะ
จักทอนนะ
จักท่อนนะ
เสียงลมวอยๆดังค่อยๆอ่อนอินในหูสากุณาเอิ้นคู่ใบไม่คู่หล่นลวงวอนแม่นาคีเอิ้นเอาพี่เป็นคำทักทวงหรือว่าไอ้ตีปวงได้สาวควงคนใหม่แล้วบ่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ วังเวละเวินบังน้ำเจ้ากลางท่ามะนาวบ้านดงอุดรนั่งเรือข้ามมากับน้องหอบใจทั้งสองมากราบขอพรให้ฮักชั่วนิรันดร
เฮ้ย มันสิจบเพลงลูก
อายตัดก่อนคำวอน
ว้าย
บ่จำแน่บ่คุณ บ่จำแน่บ่คุณพี่
โอ้ ย แม่หน้าขี้อย่าให้อย่าจม
โอ้ ย เจ้ามันบอกสมควรที่จะเอิ้นหาแม่นาคี เอิ้นหาลาคีไปจังสัน
กูพาหลานสอบแล้วกูก็จื้อของมันได้ตัว
พนมย่ามืออ่อนๆอ่อนวายตั้ง
ไอ้ ไอ้ เฮ้อ บอกมาฟังต้องหยาดไม่ก่อน
ค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณความหักความแพงที่พ่อพ่อแม่แม่ให้อีหลาน้องอาอายสกุณาพรนะคะ
สดๆให้อีหลานเจ้าบาทนะครับ
ค่ะ อีหลาขอขอบคุณมาลัยจากคุณย่าอ้อยนะคะแล้วก็พี่ตั๊ก เอฟ ซี ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็แม่แม่สุผู้สุคนด้านหน้าเวทีนำ
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ <sighs> เหนื่อย
เมีย ล่าสุดหลานเมียแล้ว
อีหลาขอให้พี่น้องได้ขึ้นกลับไปเป็นหลายล้านเท่าได้จ้า
ขอเสียงพี่น้องชาวกบินบุรีนะจ๊ะ
ขอเสียงพี่น้องเช่า
กบินบุรี
กบินบุรีแน่จ้า ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
เอียงคะลูก
อยากลองเด้ อยากลองคบ
โอ้ย
อีเถาจริงใจไงอะ
<laughs>
โอ้ย
โอ้ย ล่าสุดไม่ต่ำปาก
มันยาวหลาย
ไม่หยังไรเงี้ย
แขว